น้องทั้งหน้าบากับมี
วัดดีบ้านจากบ้านนั่นแม่
เอาขอเสียงกระเทยหน่อยเร็ว
เอ้ยผู้ให้กับห้องน้ำเขาเนาะ
เด็กมาเท่าไหร่กระเทยแห่งแนน
เออฝากบอกกระเทยเด้อ
ว่าไง
มา
อันแย่งไม้กันกับยาสาดน้ำห้อนใส่กันล่ะ
โอ้ย
บ่เป็นดอก
มึงกับท่านกระแสเนาะ
เออ
บุญบันไดเขาแตกมากโขบโขบอยู่ข้างเม่นข้างโบสถ์พวกกระเทยทั้งนั้นเลย
เออ
พวกกระเทยพยานงูพยานผีพอเขามีของดีผีแหละหนีไปหมดเลย นางไก่ผู้ชายละถ้าเป็นนางเสยเผลอละโจกค่อยเลยเขาเอินกระเทยกดดัน
ห่วยมันมีบ่ล่ะทั้งนี้
มาดอนเกลือกับสิมีผู้โจกกันอยู่ดอกเนาะ
บ่มีดอกพี่น้องทั้งนี้เลย
ใส่ปุญญาบ้านอยู่ใส่ปุญญาบ้านบ้านดอนเกียขอเสียงใครบ้านดอนเกียหน่อย
มึงจะถามเราหลายผัวเรายังตีอยู่
แม่หยังนี่รู้แล้วป้าเปียกคือมาตั้งหันนี่แม่ไง
เอา
นางเอกคอยได้นี่แม่
เฮ้ย
นางเอกมาล่ำคอยครับ
นางเอกตั้งไหนเขาจำศีลตัวนี้ไปขันจำศีลไปทางพุ่นเด้อแม่ไง
แม่ใหญ่จังไหนบ่เวยอินี่ตาบ่ถึงของนะบ่ได้เอง
เอาแม่หยังสัตว์
โอ้ยมือนี่เป็นบุญมือนี่เป็นบุญ
เอามื้อนี้เป็นบุญต่อบุญหยังเดี๋ยวนี้
แมว ฮะ
มื้อนี้บุญหยังเดี๋ยวนี้
เอาบ่หูจักวันสำคัญดีนี่
โอ้มื้อนี้วันหยังอ่ะ
เอาบ่หูจักอีหลีนี่
โอ้หูอยู่
ไม่หยัง
วันพุธมื้อนี้
บ่แม
โอ้ยเนาะ
น
เออ
มันเขาเวียนเทียนน่ะนะ
โอ้วันเวียนเทียนบ่โอ้วันแจกข้าวหาพ่อเจ้าบ่
บ่แม่
เออจะมาแจกหาพ่อมันคือกันนั่น
วันวันหยังวันหยังกับมาล่ำ
มื้อนี้มื้อเด็กน้อยบ่ขาดโรงเรียน
เอา
แม่หยังเด็กน้อยบ่ขาดโรงเรียน
วันมาค่ะ
โอ้ อามึงเอ้ย
เอาอยู่แม่เอาอยู่ตุกข่อยอยู่สูงตุกข่อยบ่ได้ยิน
อันพ่อสามคนบ่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ผัวแท่งมือละสิบเทีย
ห่วย
จะเป็นนางตีเพิ่นบ้านล้าน
เอา ก็ท่านเอาน้ำกูอีกร้อยนึงแหละ
<laughs> เจ้านี่
โอ้
เจ้าว่าหาตาให้เขากระแท่ง
มึงอย่าเป่านะเมียขั้วหลายเพลงหาเงินออกกันซื้อ
แท่ง
ให้เท่านี้ตีบัดว่างเว้นข่อยมาหอดแล้วเอ้ยขึ้นเวทีไปได้แต่แม่สิจกให้พุละลอยพุละลอยพะนาวา
เบียร์สร้างมันพออยู่
เออเพิ่นไปใส่ละบัดนี้
แต่ว่าก็เจ้าสิจื้อข่อยบ่ได้อีหลีนั่นล่ะ
เอาเฮ็ดอะไรมันจังสิจื้อได้
จัก
เอา แหล่ให้เพิ่นฟังแน่กันน่ะ
เหล่จังไหนบ่มาแถมสมพานเสียวยังเหล่เนาะ
เอาเอาปากเร็วเลย
อามื้อนี้มาเอาบุญซะดิ
บุญนี่ยัง
บุญหยังซะนี่เดี๋ยวนี้
อุ้ยวันมาคาบูชา
โอ้วันมาขาชาบูนี่ติ
เออกระบุญพระเวท ผู้ใหญ่บ้านกระมูผู้ซอยกับพากันให้จับฉลากคุณ
เออ
สอยดาว
ได้รางวัลบ่ล่ะ
ได้อยู่รางวัลไงผู้ตกกูได้ไหม
ปาดพัดล้อมตี
บ่แมน
อีหยัง
โล่งเย็น
เอา
เอ้มันใหญ่แบบไหนบ่
เอาไว้แต่ใส่พอมึง
ให้ให้กูถามเนี่ย
อีหยัง
แม่หยัง
ผู้ใดก็ขึ้นมาร้องเพลงวังหันนี่
อันอีเลโอหลานควาย
หลานบ่
เออหลานมาไงอันนี้สนี่
เออ
มึงเสียกูบ่อีนี่
แม่หยังอีนี่
มันซื้อมาบักลีโอแม่นบ่
แมน
ต่อไปนี่เดี๋ยวนี้อีซี่เอามันขึ้นมาปั้นเด้เดี๋ยวนี้
เออ
มันสิเป็นศิลปินดังภายภาคหน้าเออ
คอยว่าอีหลีต่อไปนี่
ดัง
มันสีดัง
เออ
ดังก็อีซีบัดนี้
เออ
บัดนี้มันก็สิตั้งวงเอง
อืม
มันก็สิแยกวงได้บัดนี้
เออ
เออดังได้บัดนี้รวยบัดนี้เป็นหัวหน้าคนแล้วจ่ายค่าตัวลูกน้องซ่าบัดเนี่ย เฮ้ย
มึงนี่ว่าใจ
เอา
ไอ้บ่เกี่ยวเด้อ
เอา วันพระ
ไว้
วัน วันพาก็มีการห้ามจ่ายค่าโตตีนี่
มึงไปถามหลวงพ่อท่องที่ไหน
ไปได้แต่ก้อนหมู่พุ่นแล้ววะ
ฮะ
มึงถามหลวงพ่อท่องที่ไหน
บ่เกี่ยวกับเพิ่นดอกบางหัน
หูเราว่าจะไหน
มาเลย
แล้วถ้าชูที่ใจบ่ใจเด้อ
โอ้สาธุ
หลวงพ่อเอ้ยอีหาหัวหน้ามันสอนความหลวงพ่อปล่อยปอบมาเข้าสิงท้องมันเนี่ย
ห่วย อย่ามาไกลข่อยเด้อ
โอ้ โอ้ซี่ซี่
เอ้า
อุ้ยผีโฮมไส้คือนุ่งชุดเดทจังสันวะ
ผู้ใด
พุ่นไหม
ไปอย่าง
ติดอันสังกะสีพุ่นไหม
อีห่ามึง
โอ้ แม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอันหมอลำอันคือถือไม้ออกมาสองอันก่อนมามูดนักร้องขาร้องอยู่ข้างหลังไหม
โอ้ยกูกับวัดกูถือไม้ออกมาตัวเดียวละไม้ตัวหนึ่งบ่ดัง
เอา
เขาก็เลยเอาขึ้นมาให้กูตัวที่สองสิดิ
เฮ้ย
เออ
ถามหาที่แตกยัง
เอาเอา ลงไปสักวันตัวแห่ตัวที่จ้างมาล่ำจะไป
แมนแมน
อียังก็แม่
ลงไปตัวที่จ้างมาล่ำ
ย่างหมอลำ
เอาหมอลำได้นี่
เออ
หมอลำข่อยแม่
ไปไล่ไล่แล้วลงไปกัน
ข่อยก็เป็นหมอลำดิ้นแม่
เออบอกบอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนแน่
โอ้ยพี่บ้าตอนนี้เห็นเป็นสี
อุ้ย
พี่บ้าจังได้ข่อยมาเอาบุญน้ำเพิ่นซื้อข่อยก็ลำเป็น
เช็ดมือ ยิ้มดู ยิ้มพี่น้องมาดูโอ้ยกว่ามันเหงาอยู่ข้างห่างยิ้มออก
อุ้ย เอาหมอลำตีลาเดี๋ยวนี้
หาแต่เนี่ย เมื่อโตค่ะ
ไว้
โอ้ยตายหน้าแม่
ไปอย่าง
เอา
วันประตูเหล็กเมมกับไม่ก็ดีนะมึงนั่น
เอา
ยับยับเฝ้าตีแล้วค่ะแม่ผู้ผู้ให้แล้วก็รับมวลอยู่ฟังเสียงซะก่อน
หมอลำหมอลำ
ที่
เออฟังเสียงซะก่อนสำนักงานสาเกตมีแต่
เอา
เอา
คุณภาพครับ
เว้าจังเว้ามุเจ้าสิมาหาจังจังหมอลำที
เดี๋ยวแหละ อันคาติล่ำน่ะมันบ่ได้ดอกตัวใส่ชุดเมซี่นี่มันถือสิบแปดเขาว่าให้ร้องให้ล่ำ
เออถือศีลแปดเนาะเพิ่นบ่ให้ลองให้ลำเนาะ
เออเปลี่ยนผ่าเปลี่ยนแพ้ก่อน
ขออนุญาตเปลี่ยนซะก่อนเด้อแม่
เออเออเออ
เออเอาเอาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เออเปลี่ยนซะก่อน
คอยจีฟังอยู่คอยอยากแซมเพิ่นอยู่
ครับขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องให้นางเอกผู้ขาไปเปลี่ยนเสือเปลี่ยนผ้าซะก่อนพี่น้องนะครับ
ใช่ชุดเพชรดิ
แมน
เออ
ปาดมันคือสิงามอยู่ดอกใช่ชุดเพชรดอก
ใส่สุดเพชรใส่มงกุฎออกมาล่ำงามงาม เอาขึ้นมาเปลี่ยนอยู่นี่คือมาเขาไปเปลี่ยนทางในพุ่นแม่
เว้ย อ้าย
โอ้ยแม่นนางเอกขนาดไหนเนาะบัด
โอ้ย
ว่า
โอ้ย
อย่าฝ่าใส่อย่าฝ่าใส่ บอกน้องพอเอาเบิ่งซะก่อน
วัดเด่นไหม
บอกน้องพอเอาเบิ่งซะก่อน
โอ้ย อี
การสิล่ำมันต้องเปลี่ยนสุดสิไปล่ำใส่แปดเปื้อนศาสนาเพิ่นว่าได้
ปาดเบียร์ จะมาค่อยไงเถอะ
โอ้ย
เฉพาะอีขิดมักเจ้าเนาะ
อย่าเฉลินเพลงนี้ อยากบ่
เป็นหยัง
มูนาหันสิค่อยแข็ง
โอ้ย
เอากูขึ้นใส่บ่ได้
ถึกถึกแล้ว
นี่บ่ชุดเพชรนะ
เออแม่จะภาพซอยเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
หูดชิบให้เย่นั่นล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ให้ไปเปลี่ยนทางในแม่ว่าแม่นแอมแพมเพิร์ดอีมเงียว
นี่ สุด สุดเผ็ดหมอลำเพิ่น
โอ้ย มันหูในใส่นี่ละยายเอ้ยเดี๋ยวเอาชุดหลานมาใส่
พูดว่าได้บ่
รับเลย
โอ้กูก็เป็นนางเอกตะโดนเนาะลำเลยบ่
เออรับรับ
เอาการสีล้ำมันต้องมีแค้นดิ
เฮ้
ฮะ
การสีล้ำมันต้องมีแค้น
แค้น
เอา
แค้นก็กินน้ำที่อีปอบ
แค้นแค้น
โอ้แค้น
เดี๋ยวไปเอาหมอแค้นกันเด้อ
อ้าวเอิ้นมาเลย
เออผัวแล้วเป็นหมอแค้นครับพี่น้องหมอลำครอบครัว
โอ้ผัวเราเป็นหมอแคนบอก
เออ ผัวแล้วเป็นหมอแค้นเมียเป็นผู้ลำเออ
โอ้
เด้ผู้รอก็ยังไงตัว
ว้าย
เอามือ
อย่างเร็วๆ
เรื่องอย่างส่งนี่เนาะ เฮ้ย
อืมอย่ามาเป่าพี่น้องก็จะ
สวัสดีครับพี่น้องทุก
เออวันนี้ค่ะ
พัก
ว้าย
ทั้งพุน
กวนบ่ายกูเนาะ
หน้าเวที
โอ้แล้วตาบอด
สวัสดีครับพี่น้อง
ห้ามึงเอ้ย
วันนี้จ้าเอาเป้าเป้าเอา
เป่า
เฮ้ยหันมาถึงทางนั่นเนี่ย
โอ้ย
ตลกดีทั้งหัวทั้งเมียเนาะ
เอา
เอออันนี้มันไอเด้
ตั้งใจเป่ากระเจ้าถ่าจ้างหมอลำนั่น
เอออย่าเฝ้าตีมาผู้ให้ฟังเสียงซะก่อน
อาสวดๆนะคะ ฟังเสียงหวน
โอ้ย
หมอลำขอจะรับแม่
ให้กูถามมึงเนี่ย
อหย่าง
มึงมาจ้างหมอลำมึงจิมาล่ำเองอีปอบ
โอ้ยขอยกับมวนเนาะ
ล้ำล้ำล้ำให้เบิ้งนะพี่
เอาล่ำล่ำล่ำละ
พี่มีหมอลำไหม
เออล่ำล่ำ
เออ เดี๋ยวจะให้เพื่อนเพื่อนเป็นเจ้าภาพ
เขา
มันคือแบดมากอาชาติแต่พูดมาล้ำกันเลย
ฟังเสียงหวนหวนฟ้า เบยเบกบูรพา
ปรบมือให้หมอลำคอยแน่เสียงไม่แท้
ม พาพิลุนกำลังไหลดอกลังลุงลิ้นย้อย
สาเกตมีแต่จังซี
รับตาฟังเอาเด้อ
สวัสดีพี่น้องผู้มีรถมีเกียนผู้มีงัวมีควายไปแก่ปอลงน้
บอกว่ารับเกษตรกรตัวนี้
ำ ผู้มีซ้ำมีถวยมีบวยมีแองผู้บักแตงวราเจ้าหน่วยเข่าในบ่อน้อม
คือตาบ้านหน้าปังมาบ้านนี่
หนูเป็นหลานไม่ใช่ปืน้
โอ ย
ไม่เดินได้หีหยอ
หัว
ง
ว่า
หยอง
หัวหยอง
โอ้หัวเนาะ
เออ
ไม่เดินเดินหัวหยองไม่ใช่ท้องขาปีไม่ใช่เพดอกตาป
อุ้ยจังสี่มันก็มาบอกสู้เราฟัง
ี น
พิการเบิดเทียน
สำบายดีมิตรแกนฝัน
เอา แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ
มักนายมาลีทีซ้อน ไทยบ้านดอนเกียเป็นสีเบิดบ้านบอก
แม่เจ้าภาพ เคลียร์เคลียร์ดูหมอลำ
ปาโท
แม่ เจ้าก็เอาเก้าอี้ออกจากดากหมอลำจังสั้น
เอาเก้าอี้แม่ไหมลูก
โอ้
เก้าอี้แม่จังไหนเก้าอี้วัดต้นนั่น
เออ
แม่ไปเอามาแม่ก็ต้องนั่งแหม
นี่
แม่เอามานั่งฟังร่ำสิ
หมอลำตรงนี้นะนังได้ไหม
เสียหน้าเสียตาเหมือนให้ลูกนั่งซาลูกปวดขา
ห้วย
เอาสิ
เอาไหน
อย่าเถียงกัน
เออ
สามัคคีคือพัง
พาง
พลัง
เออพลัง หากูอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอามาอีกเก้าอี้เสือมาให้
เอา
ไปใส่ซี ฟังลำฟังลำมันสิขาดตอน
เออ ก็ถือมาพูละโตได้ไหมไปเอามาอีกอันนึง
เออ
อันนี้ก็
หมอลำมันต้องมีแนวนังได้ไหมเจ้าไปดึงออกแบบนี้ขา
แม่นดิ
อันนี้
หมอลำข่อยกะหักจนตัว
จะว่าจังไหนขี่ที่ฮอดเก้าอี้กูจะซื้อ
เออ
โอ้ย
หาบขายดอก
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
แม่ก็อยากรับเอาไว้ไว้มารับมารับ
พวกเอา ขณะเดียวกันไหมคอยบอกเขาจ้า
โอ้ย
เอาไปยัง
สี่ คอยเบ้าคอยจ๋ากันละ
ห้วย
เอาจะพูดเจ้าเรียนอย่างตัวนี้
เอาถือเหล็กมาอย่างนี่
หัวตก
เก้าอี้ได้นี่
เอาเก้าอี้จังไดบ้านกูเอิ้นเหล็กเหมือนบ้านนี้ฮะ
เก้าอี้เสริม
มันที่ซื้อมันที่เป็นเก้าอี้ได้จังได
มานี่มานี่เทียนเลยเบิ้ง
เอาเฮ็ดจังไหนว่าไปทั่วเถอะ
โอ้
โอ้ขอว่ามาสิขาข่อยซะนี่เดี๋ยวนี้
ย กูละตกใจเหมือนกูว่าหมอลำบ่มวนมันสิมาตีหมอลำได้สนุก
อุ้ย
เดี๋ยวเราก็เห็นมันถือเหล็กแลนมากกว่ากับผ้าแลนเลยแล้วเนาะ
เอา มาตากผ้าบ่
บ่แม่น
ไอ้ได้
อีหนึ่งนางใส่อีหนึ่งนางขวานางความกัน
ห่วย
มันสินั่งได้ติมันสิบ่เป็นเดือเดียงด่างหรือ
เออบ่เดี๋ยวนี้นั่นนางความกันก็สัญญาณนั้นหอสามนางเลยเด้อ
ที่
หนึ่งสองสาม
ว้าย ว้ายหมอลำ
จ้า
นั่งในอีหลีปอบมึง
อืม อันประทานโทษทแม่
เอ้ย
แม่แม่หยังก่อ
มาจ้างหมอรำ
มาอย่างหมอลำ
จ้าอยากฟังจำเปิ้ล
แม่มาถึงมองแม่มาถึงมองแล้ว
ที่
เออสาเกตนครศิลป์รับจบอยู่มองเดียว
โอเค
แม่อยากฟังลำหยัง
เนี่ยอยากฟังเบิดคูแนวเดี๋ยวนี้อันดับแรกนี่ศิลปินเมียงร้อยเอ็ดไม่อยากฟังชวีวันดำเนินไหมล่ะ
สวีวัฒน์ราชดำเนิน
มอแมนบักฮุงตันลาดดำเนินน่ะ
โอ้ย มาตำสู้พอมึงแดดจะบอก
ศิลปินแห่งชาติ
เออ
เอาเป้าแค้นขึ้นมาแค้น
ส่งสิเป้าว่าได้ดอกเท่า
ไปหยัง
เพิ่นจ้างแต่หมอลำด้วย
ว้าย
เอาบัตรลงหันจังไปเอาน้ำกัน
แต่งเครื่องหมอลำหมอแค้นนั่นล่ะเออเป่าเป่า
เอ้ย
เป้าขึ้นได้เร็วจะเลี้ยงมากคนสิจ้าง
อีปอบมึง ไม่หยังล่ะ
อมาตพ่อ โอม
แม่จะไหน
โอ้ ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องตึง
เนี่ย ว้ายพี่น้องบ้านดอนเกียขาปะ
เอาแม่
ไปเก็บผ้าเก็บแพร่ปะฮะ
เก็บไปใส่ ไปใส่
ไปเก็บผ้า
เอาไปเก็บผ้าให้ยัง
เอาฝ้าห้องตึงมาหันไหม
เว้ย นั่นกูว่าตัวก่อนรับมันแม่
แม่ลูกเฮ็ดหยังแม่
เฮ้อ
แม่ลูกเฮ็ดหยัง
เอาแม่จะไปเก็บผ้าไหมลูกฝ้าห้องนึงหันไหม
เป็นหยังคือจะไปเก็บผ้า
เอาฝ้าห้องตึงมาหันไหม
ก่อนล่ำมันตัวแม่
เอออธิบายเลย
เฮ้อ
ก่อนล่ำ
ครับ
เอาก่อนร่ำบ่ดอง
จ้า
ก่อนล่ำเขามึงอย่าลูกอีเป็ดมึง
พี่
หาก่อนล่ำกูบอกไปไต่มึงสิบ่ไต่น้ำก่อนล่ำกูติ
โอ้ย ห่วย กูกับปึกเนาะ
ใจเย็น อีนี่มันปึกมันปึก
แง่มึงมองแหลมแหลม
นั่งพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาไหมเออ
ห่วย
ห้ามลุกนะบัดนี้เขาสิโอ้ยหาหยังกับพ่ต้องลุกเข้าใจบ่แม่เจ้าภาพ
ที่ ไม่ลูก
มึง
เออ
เอาโอเคค่ะ
ตั้งสติดีๆ
เอาเอากันไหม
อัน ฟังสวีวันคือเก่าบ่แม่
โอ้ยบ่ฟังดอกหล่ะมันสิเก็บตัวเอาไหมซะ
เอาผู้ใด
ลอกกันหลัดปอฉลาดน้อยนั่น
วัชราน้อยส่งเสริม
โอ้
เอาเป้าขึ้นมาแค่น
ห้ามลุกเด้อ
โอ้ย
โอ้
ฟ้าเอ้
นี่ละนี่ละ
ยฟ้าห้องควม อย่าลืมความพี่ป่อสั่งเด้อละแฟนเด้อละยาอ้อย หรือบัดนี้บัดมาฝ่าห้องตึงพุ่นตึงพีพี่ปอรับ
พี่ปออยู่ไหนไป
เอาเมีย
พาคอยไปหาพี่ปอขอไล่เส้น
บ่เมียนเขาสิล่ำสวีวันล่ำปอล่ำมีหยังกะสังมันเป็นทำนองล่ำเขาเขาบ่ให้ลูกเจ้าเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
คอยอยาก
นั่น
เอาพ่อพี่ปอมาไหมนี่หันไหม
แม่
บอกอธิบายไหมรู้มาล่ำแล้วบ่เข้าใจ
รอบรอบสองแล้วได้นี่
เฮ้
เทียสองแล้ว
เอาพี่ปอไหม
พี่ปัวอยู่ก่อนล้ำสิลูกเฮ็ดหยัง
กลัวไหมพี่ปอมาบัดดอนเกียร์ใส่เดี๋ยวนี้
เอ้า
มันยาลูกยาลูกนั่งมานั่งไหม
พี่ พี่ปอบ่ได้มาวัดดอนเกีย
เออ
พี่ปอจอดอยู่หน้าประตูพุ่น
พี่ปอ พี่ปอผุนมา
นั่งนั่งพร้อมกัน
ห่วย
เอา
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยจะเป็นไว้ไว้กูกระจอก
เอาเอาสิซะมาล่ำเฮาบ่ต้องล่ำแบบอุบลบ่ต้องโอยหาป่ากะสั่นเล่าลูกอยู่เบิดขึ้นแท้เอาแบบไหม
เฮ้อ ดิ เออแม่น กัดสั้นไปกระสินแหละ
กาฬสินธุ์
เอาแบบพ่อไงวิระพงษ์ไหมเสียงไงไหมเจ้ามากบ่เออ
เออเออนี่นี่เอาแบบนี้จังว่ามีป่า
ละอมละรวยว่ามหาละรวยผู้ขาสีกดูใส่แพง
ลาละ
มันก็เสียงงี้เลย
ลาละถามเนี่ย
แล้วสิเป้าไป
ถามเนี่ย มึงก็บ่เสกใส่หนาคือเสกใส่แป้น
กูที่เสกใส่หยังกะเลี้ยงของกูก็จะว่าก่อนล้ำ
เอาบ่
มึงอย่าไปยากน้ำเขาอีปอบนี่
เอ้ย
เอาล้ำ
จะภาพจังไหนมาสวดลวดแต่ ละอมละรวยว่ามหาละรวยผู้ขาสิกดูใส่แปง แล้วสิเป้าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสัมมาภะโคดมสิจมมน เอ
หากออกก็ครับ
พันมนกา
เป็นตายานเถอะ
นี่นี่นี่
เอา
ลำดับหนึ่งของจังหวัดหมอลำกาฬสินธุ์
บ่กาฬสินธุ์กับบ่ให้ลูก
ศิลปินภูไทย
บ่กาฬสินธุ์ศิลปินผู้ไทยสวีวันดำเนินอุบลเอ้ยหาป่าหาผลบ่ให้ลูกเจ้าเข้าใจบ่
ฮะ เอาคอยสีมาบอกเจ้าว่าศิลปินผู้ไทยคืออันดับหนึ่งฮะ
แม่ ศิลปินผู้ไทยสิบ่ได้ยูบวงสติ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
ลูกอีกแล้วรอบที่สามแล้ว
โอ้ยแม่ลืมตัวละแม่ช่างใจชื่นใจ
เอาไหมเอาไหม
มันจะตีไปดีขอโทษขอโทษนั่งนั่งนั่ง
เออเออเออ
โอ้ยหมอลำมันคือไก่หน่อยยอมสีท้องหนังท้องถมด้วยนั่งพร้อมกันหนึ่งสองสาม
บอกกันแม่
ความพร้อมความความสามัคคี
กูสิได้
คือ
เออ
งาน
พลัง
กูสิได้งานบ่ล่ะ
รอบนี้เจ้าเป็นผู้ลุกเด้อมาลำ เออ
เอา
เอาลำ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 เอาแบบมีฟ้ามีฝนก็ได้ป่ะเนี่ย
เอ้ย
เออ
อัน
เอาไผแม่
ลอกกันบ่นี่
ผู้ใด
พี่สมัยเพชรล่มช่วยไหมล่ะ
เป็นสมัยเพชรลมช่วย
เอ้ย
ห้ามลุกนะ
บ่
เอาแค้นมา
เอออย่าลุกได้แม่เด้อ
บ่ลูกบ่ลูก
โอ้ย
มาคือได้ล่ะ
คือหอดปาก
ควรเปิดแผ่น
แล้วตัวลอย ตัวหลวใหญ่แม่พวมปล่อ
สุดยอดอีหลี
ลำบาง
ยสลอง
อีหลี
น้อย
นี่แหละ ที่ไหนเห็นลมช่วย
แม่พวมแปร
สุดยอดหมอลำ
กินเลย
จะไปถีบจะพาจะไหนแล้วนี่
ๆก็มาตกแล้ว
มึงก็บ่เฮีย
อ้าว กูติเฮียจังไหนบุกมุกนี่กูคิดแหมอีปอบ
โอ้ยเอาเปรียบมาล่ำเบิดปี
เอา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 แบบมีเต้นๆได้มีบ่
โอ้
ลำเดินลำเพิ่นลำสิงสิแหม
เจ้าแม่เจ้าภาพสั่งได้สั่งดีเนาะ
มันเจ็บ
เออ
เอาอย่าง
ปวดซื่อๆเอาไหมซะสั่น
เอาแบบใดแม่
ก็ต้องนั่งแล้ว
เอาแบบใด
เอาล่ำเดินบ่เย่จะฟังบ่
เออ
ล่ำเดิน
ล่ำเดิน
ลำเดิน
เอาเป่าแค่ขึ้น
เออเออเออ
ได้หมดล่ะ
เออแบบเดินแบบยาว
แล้วขึ้นว่าลาแหลกว่าสาธุสาธุเด้อพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
เออ ลำเดินลำขอนแก่นลำได้เบิดครับ
ย่างแก้วสามประการละคุณไอ้คุณคุณศีลคุณทาน
เอา ไปใส่ก่อนมา
จงมาปกมาบังจงมากังมาลำหมอลำเอ้ยไว้
เอา เจ้าภาพคือพี่แม่
โอละนอ
อันเดี๋ยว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  ไอ้แม่บนไปบนมาหาพ่อหาแม่มึงตี
อีแม่เล่าว่าจังไดสัน
เอากูมาอยากฟังล่ำเดิน
เอาคอยป้าไหนแลนล้ำดิบังหันแม่คอยกระเดินเอา
โอ้ย
โอ้ย ขอโทษเด้อ
จ้า
ขอเหยียบปากนะเปียง
โอ้ยอีหมอลำ
มัน
ลำเดินหมายถึงลำใหญ่ติ่งใหญ่ก่อนลำลำสิ่งลำยาวใส่ไปไปสิแหม่
เข้าใจผิด
ลำสิ่งลำยาว
เออ
ให้พี่น้องได้ฟัน
เออ
เออ
เอาเจ้าคืนอาจารย์นักดนตรี
เนี่ย จังสี่ในแม่จะเอินหมอรำ
วาดฟ้อนนางเอกหมอลำซิ่งพี่น้อง
วาดฟอดนางเอก
สมัยตะกี้จากแป้นแผ่นแรกจนฮอดแป้นแผ่นสุดท้ายกัก
กางเกงตอน
บ่ต้องญาติคุณแม่เจ้าภาพบ่ต้องญาติอันนี้คือทาฟ้อนนางเอกครับ
เอาเทเลมา แล้วแล้วนี่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
สอยสอยพี่น้องดอนเกียร์ฟังสอย
เออเอาซอย
นกแต่แต่บินข้ามกว่าไผ่ผู้ใดหีใหญ่ขอเสียงนะแล้ว โอ้ยอบตกับใหญ่เบิร์ดฮันนี่กับใหญ่
ถูกต้องแล้วลำก็ต้องมีสอย
แม่นค่ะรับแล้วต้องมีสอยอาจารย์
หมอลำต้องมีสอย
แอน
ดนตรีมา
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
แล้วครับ
เออสอยครบทุกคน
นกแต่แต่บินขวางไปเขาผู้ใดอยากเดาน้ำหมอลำกับลุกขึ้นมาเตยเด้อ ร้านนี้กับว่าซอย
เออ
สอยดีสอยดี เพื่อนใช่ดี
เออ
เอาเจ้าภาพสอยครบทุกคนแล้วบัดนี้เอาล่ำล่ำ
สายสายพี่น้องฟังสอย
เอามาสอยดูเถอะ
เออซอยอะไรใหญ่
เพราะว่าไปฮื้อสิกันกับปลาหมึก ไปฮื้อสิกันกับปลาหมึก อีไดหีปึกได้ซี่แต่ค่อยเดียวอีไดหีเขียวได้ซี่เบิดบ้านจะซี่กับบ้านเจ้า มาละละรับละ
รับหลารับ
พอได้พอได้ห้ามสอยเด้อ
เอาตีมา แล้วกันนี่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ว่าอยู่จะสอยดู
ฮะ หลวงพ่อสายทอง
มันเลียดออกอีหลีด้วยนะพี่
โอ้ย ซอยลูก
สายบ่
นี่ อีเจ้าแพบ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ซอยซอยพี่น้อง
ตัว อัน
เป็นไง
เกิดเป็นมือเป็นเม็ดมึงถ่ายแต่ถอยอย่างเดียวตีเป็ด
โอ้ ห่วยหมอลำมีหมอลำก็ต้องมีหมอถอย
อย่ามาพี่
เออ
อย่ามานี่
มันคือรักแจกกูแท้
เป็นอย่างจังบ่มีสมาธิในการฟังร้องฟังลำ
เอาแม่มัก
ไม่ยังมูนาเวทีนี่ก็ได้ เหยียบปากก็จักบาทเด้
ไหวอย่าเหยียบดิ
ไม่
อันขอบคุณค่ะ
อันมาแค่เอาเงิน
หมอแก้นเอาเงินอีปลอบ
ขอบคุณหลายๆ
อ่า
โอ้ยความกำลังสูน
ผัวตี
ไว้คือว่าตาบอดนึงหัน
ผัวผัว
อาจารย์จะรังแก่ข่อยจังซี่
จัดการแล้วแม่หมอลำ
ซอยแล้วซอยนี่ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามเนี่ยนี่เป็ดมึงมาตั้งใจฟังลำนะบัดน้ำเมืองเขาจะเกีย
เอาคนมาสอย
มีสมาธิในการฟังร้องฟังลำในพี่น้องปูสาตาฟังลำทั้งนั้นผู้ใดบอกมึงสอยผู้ใดบอกมึงสอย
อีห้ากระโปรงบานอยู่นี่ละเนี่ย
ผู้ใด
อีเขียวๆเนี่ย
อีเขียว
เพื่อขอสีแดงเด้อ
หลานับเงินได้หลาพระหูเรียงเด้
โอ้ยอีขวยเอ้ย
เอา
อ๋อขอบคุณที่ยอมว่าหนูสวยพี่
เอ้ย
ตะเบิกค่าตัวซากับว่าแห้งละมึงนั่น
เอาให้เรียกเอาอันจ้าเขามาใจเอาไหน
ฮะ
ฮะ เมี
เอ๊มึงกูได้ต้นดอกเพิงบาทนี่
ยมึง
เอา
อนุโมทนาน้ำเด้อผู้มากินมาทานน้ำไม่ไงแล้ว
ให้พรพะเนะ
วัดใต้
ให้พรพะเนะไม่ไง
ต้นดอกเพิง
เออ
ให้พรพะเนะ
เออขันเจ้าทานไปแล้วให้มีแต่ดอกความสุข วิญญาณเสีย
โอ้ย เอา มันมาโศกลาเท่าเหรอเด้
เขาให้กูไปไม่อีปอบมึงไปโศกไปเศร้าอย่างนั้นมึงพุ่น
อันแม่ป้า
แจ๋เหอะ
รับดีคัก
เออ จ้างว่าแม่
เอาบนว่าสิจ้างเด้ บอกกันที่เรียกว่ารับให้เบิ้งเด้
รับให้เบิ้ง
จ้า
เอาแม่ เซ็นสัญญาเลยป่ะอัดอัดผู้จัดการหมอลำ
ฮะเอานี่
ไปเอาใบสัญ